สวัสดีครับผมนัทจาก Channel ในพาวนี้จะมารีวิวปู่ RG RX เจ็ดสิบแปด สอง กันดั้มตัวนี้ให้ได้ดูกันนะครับ โดยก่อนหน้านี้เขาเคยออกทัวร์ที่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ออกมาแล้ว แต่ก็ออกมาหลายปีมากแล้วสำหรับตัว RG ปู่เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ จนวันนี้ผ่านไปหลายปีผลิตออกมามาเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ โดยในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเหมือนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเฮ้ยปู่เวอร์ชันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันที่ดีมากกว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ จริงๆ แก้อาการง่อยแก้ข้อเสียต่างๆออกมาเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตัวนี้ เพราะฉะนั้น ตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังไม่เคยต่อตัวปู่ที่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เคยต่อที่เป็น เอ็ม จี ปู่เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ไป หรือจะเป็นอย่างตัวมันเกรด หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ กันดั้มที่เป็นเวอร์ชันของ Gundam Factory Yokohama นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันละกันว่า ปู่ของเทพหยิกที่มาจากปี ยู ซี ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า กล่องนี้จะออกมาเป็นหน้าตาเป็นแบบไหน มีกิมมิคเป็นยังไงบ้าง มีข้อดีข้อเสียเป็นยังไง ไปติดตามดูกันได้ในคลิปนี้นะครับไปดูกันเลย
ทีนี้มาดูตัวหุ่นที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วกันบ้างจะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ผ่านการต่อดิบตัดเส้น แล้วก็พ่น clear เป็นแบบ clear ด้านไปนะ ก็อันนี้ไม่ต้องแปลกใจที่มันหลุดออกมานะ เพราะว่านี่ผมยังไม่ได้เสียบตัว core fighter แต่ว่าแค่ยึดมันไว้เข้ากับตัวด้านหลังตัวส่วนนี้เฉยๆนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวยึดหน้าตาแบบนี้ไว้อยู่นะครับ แม้ว่าเราจะไม่ใส่ตัว core fighter เข้าไปนะถามว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะจับยึดเข้าหากันได้ไหม มันก็โอเคนะ มันก็พอจับยึดเข้าหากันได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเวลาเราจับดึงด้านบนก็จะแบบเปิดตรงช่วงอกแบบนี้ขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะนั้นก็แนะนำว่าให้ติด core fighter ไปแล้วกัน ทีนี้ใครที่อยากจะรู้ว่าหน้าตากล่องเป็นยังไงหนึ่งของเขาให้อะไรมาบ้างเบื้องต้นสามารถไปกดดูได้จากตัวคลิปเปิดกล่องที่ผมทำแยกไว้ให้แล้วเรียบร้อยหรือว่าจะกดจากลิงก์ด้านมุมบนขวามือตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ตัว decal สักนิดนึง นะครับ decal ที่เขาจะให้มาจะเป็น decal แบบลอกแปะหนึ่งแผ่นหน้าตาแบบนี้เลยนะก็จะมี decal แบบด้านๆลอกแปะทั่วไป แล้วก็มี decal แบบ metallic หน่อยนะก็จะเป็นการติดเพื่อจะ up detail กับตัวหุ่นให้มันดูมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะแต่ว่านี้ผมก็ใช้ไปบางส่วนไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะแต่ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนแต่ละคนนะครับโอเคทีนี้มาดูตัวหุ่นกัน อย่างที่บอกไปเนี่ยผมยังไม่ได้ติดตัว core fighter ที่มันเอาไว้เสียบตรงกลางนะครับ หน้าตาตัว core fighter เป็นยังไง หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แต่ว่านี้ผมพับให้อยู่ในรูปแบบที่เราจะเสียบเข้าไป แต่ว่าหน้าตาของมันจริงๆ ก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นเครื่องบินแบบนี้นะครับ แล้วก็จับกางปีกออกมาสองข้างนี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบที่เป็น core fighter ที่เป็นอยู่ในลักษณะที่เป็นเครื่องบินนะครับ ซึ่งด้วยความที่มันเป็นเครื่องบินมันก็ต้องมีตัว landing gear เนาะ ซึ่งไอตัว landing gear เองเนี่ยมันก็จะเอาไปเสียบตรงรูเนี่ยจะมี หนึ่งจุด สองจุด สาม จุด แต่ว่า landing gear มันค่อนข้างที่จะจิ๋วมากนะครับนี่ แบบเล็กๆแบบนี้เลยจิ๋วจัดๆนะครับ ซึ่งก็ระมัดระวังดีๆว่ามันจะ เอ่อหายได้เข้าไปในหลุมดำนะครับนี่เป็นแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวลองติดให้ดูแล้วกันแต่ว่าเวลาที่ติดเข้าไปนะครับถามว่าติดแล้วมันแน่นโหแบบ ไม่หลุดเลยไหมผมก็บอกว่ามันไม่ได้แน่นขนาดนั้นแบบเนี้ยก็หลุดนะครับเพราะนั้นก็ระวังดีๆแล้วกันว่ามันอาจจะหลุดหายก็ขออนุญาตถอดออกไปก่อนแล้วกันนะทีนี้ อ่ะเวลาที่เราจะกลับให้มันอยู่ในรูปแบบที่เป็น core fighter ให้เราพับปีกทั้งสองข้างเข้าไปนะครับ นี่เป็นแบบนี้เสร็จปั๊บแล้วก็พับตัวหางเสือลงนะครับ แล้วก็จับกดตรง cockpit อ่า ให้มันอยู่ในรูปแบบประมาณนี้นี่ เอ่อไอตัวยึดที่ว่าผมต้องจับถอดออกมาก่อนนี่ก็จะแยกออกมาเป็นสองส่วนแบบนี้ระหว่างท่อนบนกับท่อนล่างของตัวหุ่นเองนะครับทีนี้เราก็จะมาจับเสียบตัว core fighter กันนี้ผมจะเสียบเข้ากับตัวด้านล่างก่อนก็หันตัว cockpit ออกด้านหน้านะครับได้มันก็จะมีความแข็งแรงแบบนี้มากขึ้นเวลาที่จับมันก็จะแบบนี่แข็งแรงเห็นไหมนะครับเพราะว่ามันยึดข้างในกันอีกทีหนึ่งด้วยเหมือนกันนะแล้วก็
ถ้าเราใส่
ตัวแกนกลางลำตัวเนี่ยพอเราใส่ตัว core fighter เข้าไปแล้วเนี่ยตรง cockpit นะครับตรงกลางหน้าอกเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะจับเปิดได้นะก็ด้วยการที่จับเปิดด้านล่างออกมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆจับเปิดด้านบนนี่เราก็จะเห็นตัว core fighter อยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะแล้วก็นี้ จับปิดอ่าปุ๊บประมาณแบบนี้นะครับทีนี้มาดูตัว ส่วนหัวกันบ้างหัวเนี่ยผมค่อนข้างประทับใจนะ นี่สามารถจับบิดหมุนซ้ายหมุนขวาแบบนี้แล้วก็จริงๆแล้วมันสามารถที่จะจับบิดหมุนได้รอบเลยแล้วก็ดูองศาในการที่จับเงยหัวนะครับเนี่ยมันเงยได้ขนาดนี้นะครับก็ถือว่าเยอะมากอ่า ถ้าผมต่อ อาร์ จี มาเนี่ยผมยังไม่เคยเจอหุ่นตัวไหนที่แบบจับเงยหัวได้เยอะมากขนาดนี้นะครับแต่ก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ่อตัวปู่เวอร์ชันเดิมเนี่ยมัน ขยับหัวได้ดีมากขนาดนี้หรือเปล่านะด้วยความที่ว่าผมอาจจะไม่ได้มีตัว อาร์ จี ปู่เวอร์ชันแรกมาให้ดูนะครับโอเคอันนี้ก็คือจะเป็นจุดขยับตรงส่วนหัวทีนี้มาดูตรงช่วงแขนกันว่าแขนหัวไหล่เนี่ยคือสามารถที่จะจับยกได้นี่ เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็การจับยกแขนนี่ก็คือยกได้เป็นแบบนี้เลยนี่ยกขึ้นมาเป็นสองข้างแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ช่วงของตัวต้นแขนนี่ต้นแขนตรงนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะจับบิดหมุนได้อ่ะแล้วก็การงอตรงช่วงของข้อศอกนี่ งอได้แบบนี้เลย ดีมากจริงๆแล้วก็ไม่ดูงอนแง่นด้วยนะครับดูแบบแข็งแรงมากๆเออแม้ว่ามันจะเป็นแบบ อาร์ จี ก็เหอะนะแล้วก็ตัวมือก็จะเป็นแบบบอลจอยให้มาเป็นแบบนี้แล้วก็ตรงข้อมือเองเนี่ยมันสามารถที่จะปรับองศาไหมครับมันจะมีแบบจุดขยับตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะซึ่งก็ทำให้การจัดท่าจัดทางมันดูโอเคมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนมือที่เขาให้มาเนี่ยเขาจะให้มาหลายคู่มากเลยอันนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นมือแบบ มือกำนะครับ แต่เป็นมือกำที่มีรูไว้ให้เสียบตัว part อาวุธตรงกลางนะก็นี้ก็จะให้มาหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวมือแบให้มาอีกหนึ่งคู่ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งทุกอันเนี่ยเขาก็จะมีตัวเอ่อตัวฝาปิดหลังมือแบบนี้มาให้ตลอดเลยนะ ไม่ต้องแบบต้องถอดเข้าถอดออกเพื่อจะแบบมีแค่ฝาปิดมือแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นมือแบบกำหมัดนี่ให้มาอีกหนึ่งคู่ด้วยเหมือนกัน แล้วก็มือแบบเหนี่ยวไกปืนนะครับ ก็จะให้มาแค่ข้างเดียว ก็คือจะเป็นแค่มือขวามือเดียวเท่านั้นสำหรับมือที่เป็นแบบเหนี่ยวไกปืนนะ เพราะฉะนั้นมือก็จะให้มาทั้งหมดสามคู่กับอีกหนึ่งข้างนะครับ อ่ะโอเคนี่คือจุดขยับตรงส่วนมือนะ แล้วก็เอ่อจุดขยับต่อมาคือตรงบริเวณส่วนที่มันเป็นของตัว backpack แล้วกัน backpack ดูโดยผิวเผินดูเหมือนจะไม่ได้มีกิมมิคอะไร แต่ว่าท่อไอพ่นข้างหลังตรงนี้มันสามารถที่จะจับยกขึ้นยกลงเป็นแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัว part beam นี่ตรงนี้ part beam saber ข้างหลังตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะจับหมุนกับตัว backpack ตรงนี้ ซึ่งมันทำให้องศาเวลาแบบจัดท่าเวลาแบบจะจับดาบเนี่ย มันก็ช่วยอำนวยความสะดวกมากขึ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่เสียบตัว beam saber ซึ่งทั้งสองข้างจะเป็นเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวด้ามของตัว beam saber ที่เขาให้มาแล้วกันก็จะให้มาหนึ่งคู่นะ แล้วก็เอ่อเขาจะให้ตัว part beam มาด้วยนะครับ ซึ่งหน้าตาตัว part beam จะเป็นแบบนี้นี่นะครับ อันนี้ผมตัดออกมาหนึ่งอันนะ ก็จะให้มาหนึ่งคู่ด้วยเหมือนกัน ก็พอๆกับตัวด้ามที่เขาให้มาเลยนะครับ แล้วก็การติดตัว part beam ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเหมือนเดิม ก็นี้ก็จะมีรูไว้เสียบอยู่นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ก็จะเป็นตัว part beam ปกติที่ให้มานะ ก็โอเค สวยดีตามมาตรฐาน แล้วก็ part beam นี้มันเป็นอันเดียวแล้วกันที่เอ่อเป็น part เก่านะครับ ไม่ได้ถูกแบบทำใหม่ขึ้นมาก็ใช้ได้อยู่แล้วนะ นอกนั้นจะเป็นตัว part ใหม่หมดเลยนะ โอเค อันนี้จะเป็นตัว beam saber ที่ติดกับตรงตัวด้านหลังของตัว backpack ของตัวหุ่นเองนะครับ ก็เสียบเข้าไปง่ายๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแน่นอยู่นะ นี่นะครับ โอเค จุดขยับต่อมานะครับ การบิดตรงช่วงเอวนี่ก็สามารถที่จะจับบิดได้ ซึ่งจริงๆจับบิดหมุนได้รอบ ถ้าเราจับองศาพวกฝากระโปรงหน้าหลังดีๆนะครับ จริงๆแล้วเอวมันบิดหมุนได้รอบ แล้วก็การขยับด้านซ้ายด้านขวาก็คือสามารถที่จะทำได้นะ แล้วก็การงุ้มตรงของช่วงแขนนี่ก็ทำได้นะ นี่งุ้มเข้างุ้มออกนะครับ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็การงอตรงช่วงของลำตัวนะครับ จริงๆมันก็คือสามารถที่จะงอได้ ไม่ใช่ว่าติดแค่คอ fighter ไปแล้ว แล้วมันจะงอไม่ได้เลยนะ แต่ว่าเวลางอก็ต้องดูระวังตัวแกนล็อกอันนี้อาจจะหลุดได้นะครับ ก็ค่อยๆจับงอแล้วกัน นี่มันก็จะมาประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นี่จับงอได้ ตอนแรกผมคิดว่าติดคอ fighter ไปแล้ว แล้วมันจะงอไม่ได้ แต่ว่าเขาออกแบบตัวโครงในมาทำให้มันสามารถที่จะจับ งอตัวขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้ ก็อำนวยความสะดวกเวลาที่แบบดูก้มให้มันดูแบบทำได้มากขึ้น องศาในการจัดท่าก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ขยับต่อมาก็คือจะเป็นส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้าก็สามารถที่จะจับเปิดได้ นี่เป็นแบบนี้ทั้งสองข้าง แล้วก็ด้านข้างก็สามารถที่จะจับกลาง นี่ จับปิดหมุนซ้ายหมุนขวา อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ นิดหน่อย แล้วก็ด้านหลังฝากระโปรงด้านหลังก็จับเปิดได้นิดนึง นี่ประมาณนี้ นี่ โอเค จุดขยับต่อมา ปุ๊บ ต้นขา บิดหมุนได้ นี่ จับกลางได้ เตะมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เตะขาไปด้านหน้า นี่ เตะขาไปด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆ เวลาผมจับเล่นเนี่ย ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ได้หลุดง่ายอะ มันดูแข็งแรงนะครับ แล้วก็ เอ่อ การงอตรงช่วงของหัวเข่า นี่ นี่ แล้วก็เป็นแบบการงอแบบขยับด้วยนะ ข้างหน้าขยับตามด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบว่า ขยับทื่อๆ แล้วงอแบบอย่างนี้เลยอ่ะ โคตรเทพ ดีมากจริงนะครับ ตอนจริงผมต่อไปแล้วผมก็ว้าวไปในเรื่องของตัวจุดขยับนะ นี่จับขยับขยับขยับตามหมดเลย แล้วเราก็ค่อยๆขยับกลับมา นี่แข็งแรงด้วย นี่นะครับ ไม่หลุด ไม่หลวม ไม่ง่อยเลย อ่ะ โอเค ต่อมานะครับ จุดขยับตรงช่วงเท้าแล้วกัน ข้อเท้าตรงนี้สามารถที่จะจับยกขึ้นยกลงได้นะ แล้วก็ เอ่อ เท้าเองสามารถที่จะจับบิดหมุนซ้าย จับบิดหมุนขวาได้ปกตินะครับ แล้วก็ จับ นี่ เตะไปด้านหน้า เตะไปด้านหลัง อันนี้ไม่ต้องตกใจที่มันจะเปิดออกมาเป็นแบบนี้ มันเปิดได้นะครับ นี่ เตะแบบนี้เลย จุดขยับช่วงเท้าก็ดีมากจริงๆนะ แล้วก็ตัวเท้าเองเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบทื่อๆนะครับ มันก็จับนี่ แบ่งเป็นสามจุดแบบนี้ได้เลย ก็คือปลายเท้าตรงกลาง แล้วก็ส้นเท้านะครับ แยกเป็นสามส่วนแบบนี้เลย ทำให้ผมแบบนึกถึงตัว เอ็ม จี ปู่เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ที่ผมเคยต่อไปแล้วนะครับ ซึ่งก็เคยรีวิวไปในช่องแล้วแหละ แต่ว่า บอกได้เลยว่า เฮ้ย มันเป็น อาร์ จี ที่ดูจุดขยับดีมากจริงๆนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวจุดขยับทั้งหมดแล้วก็ part อาวุธนะครับ อันหนึ่งแล้วกันที่ให้มา อ่ะ ทีนี้ part อาวุธอื่นๆที่เขาให้มามีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นตัว เอ่อ บาซูก้าที่ให้มาหนึ่งกระบอกหน้าตาแบบนี้นะครับ อาจจะดูแบบผิวเผินไม่ได้มีสีสันโดดเด่นอะไรมาก แต่ถือว่าก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็จุดขยับของมันก็คือมีที่จับตรงนี้ที่สามารถที่จะจับ ยกขึ้นยกลงเป็นแบบนี้ได้ นอกนั้นก็คือขยับอะไรไม่ได้นะครับ ให้มาหนึ่งกระบอกนะ แล้วก็จะมีตัว Beam Rifle นะครับ ให้มาอีกหนึ่งกระบอก ซึ่งจริงๆแล้วว่าเอ่อ detail ด้านในตัวข้างในเนี้ยอีกทีนึงเนี่ยเขาทำ detail มานะ แต่ว่าพอปิดชิ้นส่วนด้านนอกของตัว Beam Rifle ไปแล้วอาจจะไม่เห็นนะครับ นี่อันนี้จะเป็นตัวหน้าตา Beam Rifle นะ นี่ด้านหน้านะครับ อันนี้จะมีเป็นศูนย์เล็งเนาะอ่ะแล้วก็จุดขยับของมันก็คือจะมีตัวศูนย์เล็งตรงนี้ที่สามารถที่จะจับพลิกซ้ายพลิกขวาแบบนี้ได้ แล้วก็ที่จับตรงมือตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ จับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเก็บปืนนะครับ ก็สามารถที่จะเอาปืนเนี่ยเก็บไว้ที่ด้านหลัง ของตัวหุ่นได้นะ ก็ให้เราเปิดตรงสีเทาๆชิ้นนี้ออกมานะครับ เวลาที่เราเสียบเข้าไปนะครับ ก็สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีรูนี่ตรงที่เหนี่ยวไกปืนนะ ให้เราเอาตรงที่เหนี่ยวไกปืนที่ว่านี้เนี่ยแหละ เสียบเข้าไปตรงชิ้นนี้นะครับ นี่ ที่เราจับออกมาปุ๊บนี่ แค่นี้เลยก็จะเป็นการเก็บตัว beam rifle ตัวปืนบาซูก้าเองก็เหมือนกันนะครับ วิธีการจัดเก็บก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนี่ อันนี้ผมจะลองติดเก็บปืนบาซูก้าไว้ดูแล้วกัน ซึ่งไอตัวปืนบาซูก้าเนี่ยมันก็จะมีรูไว้ให้นี่ตรงนี้นะครับ เราก็จับ เสียบเข้าไปเหมือนเดิมปุ๊บนี่ก็จะเป็นการเก็บตัวตัวปืนบาซูก้านะนี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับทีนี้เจ้าตัว beam rifle ที่เขาให้มานะ เพื่อนๆคิดว่ามันจะหล่นไหมนะ เวลาที่เราจับถือผมบอกได้เลยว่า อันเนี้ยไม่หล่นมันเป็นเพราะว่าอะไร สังเกตตัวด้านจับดีๆนะ ด้านจับตรงนี้นะครับ ด้านจับตรงนี้ มันจะมีเหมือนเป็นสลักไว้ให้อยู่นะ แล้วสังเกตที่มือดีๆนะครับ มือเนี่ยอ่ะผมจับถอดออกมาก่อนแล้วกัน เวลาที่เราจะใส่ปืนนะครับ ก็เวลาที่เราใส่ปืนเนี่ยให้เราจับถอดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เอาตัวร่องเล็กๆตรงนี้นะครับ กับ ร่องที่อยู่ในนี้อ่า ที่อยู่ที่ตัวมือเนี่ยเสียบมันเข้าไปนะครับ มันก็จะทำเป็นตัวยึดอีกทีหนึ่งนี่ เสียบเข้าไปแบบนี้ก่อนนี่หน้าตาที่มันจะได้ออกมา แล้วเราก็ค่อยติดตัว มือ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นอีกด้านหนึ่งของตัวมือนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บหน้าตาที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มือมันก็จะแบบนี่ ติดเท่ๆแบบนี้ได้เลยนะ ไม่หลุด นี่ ยึดติดแน่นอยู่นะครับ อ่ะโอเคโอเคทีนี้เดี๋ยวลองดูถือปืนบาซูก้าดีกว่าว่าถือแล้วมันจะแบบดูแขนตกหรืออะไรแบบนั้นไหมนะครับปึ๊บนี่นะครับ ก็นี่จะเป็นตัว position เวลาที่แบบจับถือปืนบาซูก้าละกัน ก็ถือว่าทำออกมาดีนะนี่ ไม่หลุด แข็งแรงนะครับ แล้วก็ผมลืมพูดไปว่าตัวปืนบาซูก้ามันสามารถที่จะหดเข้าหดออกแบบนี้ได้ด้วยนะ ก็ดูเท่ดีนะนี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว part อาวุธที่เป็นตัวบาซูก้าแล้วก็ตัว beam rifle แล้วนะครับ เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวโล่นะนี่ก็คือจะเป็นตัวชิ้นโล่ที่ให้มานะครับ อันนี้หน้าตาตัวโล่ ซึ่งก็ดูสวยดีนะครับ แล้วก็กิมมิคของมันก็คือสามารถที่จะจับยกขึ้นยกลงเป็นแบบนี้ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวยึดอีกทีหนึ่งแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวมือจับนะครับ ก็เอามือมาเสียบเข้ากับตัวโล่อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ด้านหลังที่ตัวแขนเองนะครับ เวลาที่เราจะเสียบจะยึดเข้าไปก็ใส่ได้ง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูปุ๊บ ถ้าเราติดโล่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้ ก็คือจะเป็นตัวคุณปู่ถือโล่นะครับ ตัวเดือยก็จะเสียบไว้ด้านใน แล้วก็ด้านหลังจะมีตัวแกนล็อกไว้ให้อยู่นะ ซึ่งถ้าล็อกมันก็จะนี่แน่นแข็งแรงนะครับ ไม่หลุดไม่ร่วง ถือว่าโอเคอยู่เลยนะ แล้วก็กิมมิคของตัวโล่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ อ่ะเดี๋ยวลองแกะออกมาให้ดูก่อนอีกทีหนึ่งโอเค อย่างแรกเลยให้ลองสังเกตตัวเดือยตรงนี้ดีๆนะครับ มันจะเป็นเหมือนตัวยึดอีกทีหนึ่งแล้วเราก็สังเกตที่ด้านหลังของตัวคุณปู่นะ นี่นะครับ ชิ้นเทาๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามองจากมุมนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบสลักไว้ให้เรายึดนะ เอาไว้สำหรับในการเสียบโล่เข้าไปที่ด้านหลังของตัวหุ่นคุณปู่ของเรา อ่ะ เดี๋ยวลองเสียบดู พอเราเสียบได้ออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวโล่ที่ยึดไว้ที่ด้านหลัง อ่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นอีก อ่ะ สมมุติผมลองกลับไปที่ตัวด้านหลังโล่เหมือนเดิมนะครับ
ถอดโล่ออก
ถ้าเราลองสังเกตดีๆนะ โล่เนี่ยมันสามารถที่จะเก็บทั้งตัว beam rifle ด้วยก็ได้ แล้วก็ตัว beam saber ด้วยก็ได้นะครับ อย่างแรก อ่ะ ผมกลับมาถอดเจ้าตัว beam saber ออกมาก่อน นี่ ออกมาสองอันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาตัว beam saber เข้ามาเสียบเข้ากับตัวด้านหลังของโล่ ให้เราสังเกตสองล็อกนี้ดีๆนะครับ ให้เราเอาตัว beam saber เข้ามาเสียบ เราก็จะลองเสียบดูว่ามันเสียบได้จริงไหม ปุ๊บ นี่เสียบได้ แล้วก็เก็บได้ทั้งสองอันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวที่เก็บตัว beam saber และไม่ว่าจะเก็บที่ด้านหลังของตัว backpack ของตัวหุ่นก็ได้ หรือจะเก็บที่ตัวโล่อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างสุดท้ายอ่ะก็คือจะเป็นตัว beam rifle กระบอกนี้ ซึ่งก็สามารถที่จะหนีบติดเข้ากับตัวโล่ได้เหมือนกันติดตัว
สำหรับกันนะ
beam rifle เข้าไปที่โล่นะครับ สังเกตตรงชิ้นส่วนตรงนี้นะ ให้เราจับนี่สะกิดมันขึ้นมานะครับปึ๊บนิดนึงนะ มันอาจจะดูแกะยากสักหน่อยนะครับ แต่ก็พอได้อยู่ แล้วก็ขยับขึ้นมาให้มันเป็นหน้าตาแบบเป็นเดือยแบบนี้นะครับ แล้วก็แค่เอาเจ้าตัว beam rifle ตรงรูเดิมเลย เสียบเข้าไปปึ๊บ นี่ แค่นี้เลยก็จะเป็นการเก็บทั้งตัว Beam Saber แล้วก็ Beam Rifle เข้าไปที่โล่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจุดขยับ part อาวุธทั้งหมดแล้วสำหรับเจ้าตัว
ทีนี้ก็ไม่คะแนน
อาร์เอ็กซ์
ปู่ RG เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตัวนี้กันว่าผมจะให้มันกี่คะแนนจาก ห้า คะแนนเต็ม แต่ก่อนจะไปคะแนนเดี๋ยวขอพูดข้อดีข้อเสียก่อน ข้อดีอย่างที่หนึ่งเลยก็คือจะเป็นเรื่องตัวจุดขยับแล้วก็ตัวโครงในที่ถูกออกแบบมาใหม่นะครับเราลองเทียบภาพแล้วกันระหว่างตัวโครงในของเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ กับโครงในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ยความแตกต่างผมว่าเราเห็นได้ชัดตั้งแต่ภาพเลยนะครับไม่นับที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้ต่อแต่มองแค่ภาพเนี่ยเราเห็นได้ว่าเฮ้ยมันน่าจะดูแข็งแรงมากขึ้นจริงๆซึ่งจริงๆมันก็เป็นไปตามนั้นและมันไม่ใช่แค่แข็งแรงมากขึ้นจริงๆแต่มันก็คือสะท้อนตัวจุดขยับที่มันสามารถที่จะทำให้เราจัดท่าจัดทางต่างๆได้เยอะแม้กระทั่งเวลาที่ผมจับเขย่าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอาการหลุดหรือไม่มีชิ้นส่วนไหนที่แบบหลุดล่วงง่ายอันนี้ผมยังไม่เจอแล้วกันข้อดีอย่างที่สองเลยก็คือจะเป็นเรื่องของตัวการออกแบบที่ผมรู้สึกว่าเขาเอากิมมิคต่างๆหรือบางอย่างอาจจะดูพัฒนามากขึ้นมากกว่าตัวปู่ เอ็ม จี เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ถูกย่อส่วนลงมาอยู่ในส่วนที่เป็นของตัว RG เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี้ยผมบอกได้เลยว่าเวลาต่อไปมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มัน เอ็ม จี ปู่เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ย่อส่วนได้ชัดและดีกว่าด้วยซ้ำในบางจุดอันนี้คือสิ่งที่เวลาที่เราต่อไปแล้วรู้สึกว้าวไปจากประสบการณ์ที่ผมเคยต่อปู่ เอ็ม จี เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ มาแล้วนะข้อดีอย่างที่สามเลยก็คือจะเป็นเรื่องตัวการออกแบบการเดินลาย detail ต่างๆของตัวหุ่นนะครับตัวโครงนอกเนี่ยมันก็มีการออกแบบมาใหม่ด้วยเหมือนกันมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับตัวเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เป๊ะซะขนาดนั้นนะครับก็บอกได้เลยว่าการออกแบบการเดินลายที่เขาทำออกมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีทำได้สวยเป็นหุ่นที่แค่ต่อดิบตัดเส้นพ่นเคลียร์แค่นี้ก็ถือว่าสวยเลยไม่จำเป็นต้องทำสีทำอะไรเพิ่มนะครับผมถือว่าเป็น RG อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำละกันอันนี้คือข้อดีหลักๆสามอย่างที่ผมมองเห็นทีนี้มาพูดตัวข้อเสียกันบ้างแต่อาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียก็ได้อาจจะเป็นแค่ข้อควรระมัดระวังละกันก็คือข้อควรระวังอย่างที่หนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของตัวชิ้นส่วนตรงช่วงอกนะครับตัวชิ้นเหลืองที่มันจะต้องเสียบเข้าไปแล้วกันก็คือมันอาจจะดูเสียบยากเพราะนั้นเวลาที่ เอ่อต่อเข้าไปอยากให้ลองกดให้มัน แน่นๆชิดๆนะครับแล้วก็สังเกตรูแล้วก็เล็งดีๆแล้วกันชิ้นอกเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าได้ประกอบได้แม้ว่าอาจจะมีหลายๆคนที่อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเสียบยากแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราลองจัดดูดีๆมันก็เสียบเข้าได้เลยข้อควรระวังอย่างที่สองก็คือว่ามันจะมีรายละเอียดที่อยู่ในตัวคู่มือเองที่เขาจะเขียนว่า as far as they will go นะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่มั่นใจว่าแล้วเราต้องยัดมากขนาดไหนต้องดูให้มันแบบเข้าไปลึกขนาดไหนมันถึงจะแบบโอเคนะครับแต่ว่าเราจะรู้ได้จากการที่ว่าเราลองเสียบเข้าไปแล้วแล้วมันหมุนไม่ได้หรือมันบิดไม่ได้นะครับเพราะนั้นอย่าไปฝืนแล้วกันลองดูมุมและองศาดีๆนะครับโดยเฉพาะจุดที่มันเขียนคำที่ว่านี้เอาไว้นะครับหรือว่าภาพรวมแล้วกันเวลาที่คุณต่อ RG คุณก็ต้องสังเกตคู่มือดีว่าอันไหนที่เขาให้จับอยู่ในองศาไหนอันไหนที่เขาต้องให้ twist หรือบิดไปบ้างนะครับลองสังเกตคู่มือกันข้อควรระวังอย่างที่สามเลยก็คือคนที่ต่อ RG อยู่แล้วผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องตระหนักถึงข้อนี้ก็คือว่าชิ้นส่วนที่มันเล็กมันอาจจะกระเด็นหายก็ได้เพราะนั้นเวลาที่ตัดออกจากแผงเองเนี่ยเพราะนั้น หนีบหรือจับตัวชิ้นส่วนดูดีๆนะครับ มันจะได้ไม่กระเด็น เพราะว่าเวลาที่มันกระเด็นไปแล้วเนี่ย มันหายากมากจริงๆ เหมือนกระเด็นแล้วเข้าหายไปในหลุมดำไปเลย นี่คือข้อควรระวัง สาม อย่างที่ผมมองเห็น เพราะฉะนั้นสำหรับตัว RG ปู่เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตัวนี้ ผมขอให้ไปเลย ห้า คะแนนเต็มไม่หักใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็กล้าพูดแล้วกันว่านี่น่าจะเป็น RG ที่ดีที่สุดที่ผมเคยต่อมาแล้ว แล้วผมก็คิดว่าน่าจะเป็น RG ที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่สามารถพูดได้ว่านี่คือ RG ที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยก็ว่าได้ ในส่วนของราคานะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันสองร้อย ปลายๆ ขึ้นอยู่กับร้าน ขึ้นอยู่กับแหล่งที่เพื่อนๆจะหามาได้แล้วกัน แต่คิดว่าช่วงนี้น่าจะหากันได้แบบตามร้านกันพลาปกติทั่วไป ก็ถือว่าเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่ฮอตฮิตมากๆในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยต่อ RG ก็เป็น RG ตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำว่าให้ลองต่อ ถ้าคุณยังไม่เคยเก็บปู่ตัวไหนสักตัวหนึ่งแล้วอยากจะเก็บปู่ตัวหนึ่งเป็นตัวแรกก็อยากจะแนะนำ RG ตัวนี้ก็ได้นะครับ ถือว่าต่อแล้วโอเคมากๆจริงๆ ก่อนจากไปก็ลองมาแชร์กันหน่อยแล้วกันครับว่าสำหรับตัว RG ที่ออกมาแล้วแล้วกันเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้เขาทำออกมาเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ กันบ้าง สำหรับผมผมคิดว่าอยากให้เขาทำตัว Freedom กับตัว Justice Gundam ออกมาใหม่เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดปุ่ม Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วยถ้าคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปรีวิวตัวต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ